心は進化するよ、もっともっと。
ณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่เฉินฟางกับชายชราคนหนึ่งชายชราก็ได้พูดขึ้นมาว่าพ่อหนุ่มฉันชื่อว่าโชนะและที่สำคัญฉันอยากได้ยาของนายอีกนายพอจะมีอีกไหม เออคือตอนนี้น่ะคนสมัยใหม่เขาก็อยากได้ยาแบบนี้อยู่ด้วยและที่สำคัญมันหายากมากๆเลยนะเฉินฟางนะพูดขึ้นมาว่ามันหายากมากขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรอ เออผมพูดตรงๆนะคุณเฉินยาเนี่ยมันเป็นยาระดับสูงเลยทีเดียวเฉินฟางนะพูดขึ้นมาว่าก็ใช่ยาเนี่ยแหละคือยาระดับสูง และที่สำคัญนะพ่อหนุ่มสิ่งที่ผมจะพาคุณไปต่อจากนี้น่ะมันเป็นตระกูลงานประชุมใหญ่ที่หมู่บ้านโอสถและที่สำคัญมีพวกคฤหาสน์เหล่าเทพมาเข้าร่วมด้วย เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าหมู่บ้านโอสถอย่างนั้นเหรอใช่นะครับหมู่บ้านโอสถก็คือหมู่บ้านของตระกูลลี่เป็นที่เลื่องลือมากในเหล่าเทพนะครับพวกเขาสร้างยาขึ้นมาทำให้ยาของเขาน่ะโด่งดังมากและที่สำคัญยาของหมู่บ้านโอสถน่ะมีเทพคุ้มครองอยู่พวกเขาสามารถปรุงยาได้อย่างอิสระ ฉันฟังนะพูดขึ้นมาว่าอย่างนั้นเหรอครับ และฉันฟังเขาได้คิดในใจว่าถ้าฉันไปที่หมู่บ้านโอสถได้ฉันก็จะเอาโสมพันปีไปรักษาคุณปู่ได้อย่างแน่นอนและณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่คฤหาสน์หลังหนึ่งมีบริการมาเฝ้าอยู่ที่หน้าคฤหาสน์ฉันฟังได้พูดขึ้นมาว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าทั้งๆที่เป็นบริการแต่มีพลังมากมายขนาดนี้คุณโชได้พูดขึ้นมาว่าพวกนี้นะครับเขาเป็นพวกตระกูลต้นๆของเมืองนี้เลยนะครับแล้วผู้บริการที่เฝ้าคฤหาสน์หลังนี้ก็แข็งแกร่งมากด้วยฉันฟังได้คิดในใจว่า <laughs> พวกตระกูลลู่อย่างนั้นเหรอน่าสนใจจริงๆและหลังจากนั้นคุณโชเขาได้พูดกับบริการว่าฉันมาจากตระกูลโชฉันขอเข้าไปได้หรือเปล่าล่ะ บริการได้พูดขึ้นมาว่าเชิญเลยครับถ้าคนของตระกูลโชสามารถเข้างานนี้ได้เออขอโทษด้วยนะครับพ่อหนุ่มพวกเราไม่สามารถให้คนนอกเข้างานนี้ได้ฉันฟังได้พูดขึ้นมาว่าผมมาที่นี่เพื่อมาเข้างานแห่งนี้ผมก็เป็นคนใช้ศิลปะการต่อสู้เหมือนกันและหลังจากนั้นคุณโชเขาได้คิดในใจว่า ถึงเวลาที่ฉันจะได้รู้แล้วสินะว่าคุณเฉินฟางเขามีพลังถึงขนาดไหน และหลังจากนั้นซีวอนก็ได้เดินออกมาจากคฤหาสน์พร้อมพูดขึ้นมาว่านี่เฉินฟางหรือเปล่า และหลังจากนั้นเฉินฟางเขาได้คิดในใจว่าทำไมโลกมันกลมอย่างนี้นะ และหลังจากนั้นสาวน้อยเขาได้พูดขึ้นมาว่านี่เฉินฟางทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่าอ๋อ พอดีว่าผมก็มางานนี้ด้วยละสิ ซีวอนก็ได้พูดขึ้นมาว่า งานประชุมนี้ล่ะเหรอ นายมาผิดงานหรือเปล่าเฉินฟาง และในตอนนี้ซีวอนเขาได้พูดกับบริการว่าเออคุณคะคนนี้น่ะเขาเป็นเพื่อนของฉันเองให้เขาเข้าไปได้ไหมคุณลุงที่เป็นบริการเขาได้พูดขึ้นมาว่าผมขอโทษด้วยนะครับงานนี้ไม่สามารถให้คนนอกเข้าไปได้จริงๆซีวอนเขาได้พูดขึ้นมาว่า พ่อของหนูน่ะมาจากตระกูลซุนเลยนะและที่สำคัญเขาน่ะยิ่งใหญ่มากบริการเขาได้ตกใจ ตระกูลซุนเหรอ และนะตอนนี้บริการเขาได้คุยกันพูดขึ้นมาว่าตระกูลซุนน่ะเขายิ่งใหญ่มากเราจะทำไงดีนะหรือว่าจะให้ชายหนุ่มนี้เข้าไปได้อย่างง่ายดายดีหรือเปล่าและหลังจากนั้นมีชายสุดหล่อได้ขับรถซุปเปอร์คาร์เข้ามาในงานแห่งนี้ด้วยเขาได้ลงจากรถพร้อมพูดขึ้นมาว่านี่ซีวอนทำไมเธอถึงไม่เข้าไปงานสักทีล่ะ และณตอนนี้ซีวอนได้พูดขึ้นมาว่าเออพอดีฉันเจอเพื่อนน่ะ พ่อหนุ่มสุดหล่อเขาได้พูดขึ้นมาว่างั้นเราเข้าไปในงานกันเถอะคุณปู่ก็รออยู่ข้างในนั้นด้วยนะตอนนี้หนุ่มสุดหล่อกับเฉินฟางเขาได้มาประจันหน้ากัน และหลังจากนั้นบริการเขาได้พูดขึ้นมาว่าสวัสดีครับนายน้อยเชิญเข้าได้เลย และณตอนนี้คุณโชเขาได้พูดขึ้นมาว่าคนนั้นน่ะเขาชื่อว่านายน้อยแห่งตระกูลลู่เขาชื่อว่าชวนและที่สำคัญเขาเป็นคนที่เก่งศิลปะการต่อสู้มากถ้าให้พูดง่ายๆนะคุณเฉินฟางเขาเป็นถึงอัจฉริยะ และณตอนนี้เฉินฟางนะพูดขึ้นมาว่าแล้วพวกคุณน่ะคุณบริการสองคนจะให้ผมเข้าไปได้หรือยัง และหลังจากนั้นบริการได้พูดขึ้นมาว่าโอเคตกลงฉันจะให้นายเข้าแต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะนายทำยังไงก็ได้ให้ไหใบนั้นมันขยับให้ได้และหลังจากนั้นเหมือนซานจะรู้ว่าต้องทำอะไรซานได้เดินไปพร้อมกับขยับไหนั้นได้อย่างง่ายดายและณตอนนี้ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเชิญเข้าไปได้งานเลยครับคุณเฉินฟาง และณตอนนี้พวกเขากำลังจะเดินเข้าไปในงานคุณโชเขาได้พูดขึ้นมาว่าคุณเฉินฟางครับงานเลี้ยงนี่จะจัดประมาณครึ่งเดือนเลยนะครับมันไม่ใช่งานเลี้ยงธรรมดามันเป็นงานเลี้ยงที่จัดประมาณสิบห้าวันเลยนะครับ มันข้ามวันข้ามคืนและที่สำคัญงานเลี้ยงนี่นะมันจะแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันมีทั้งยาอุปกรณ์และก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันด้วยนะครับมันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก เฉินฟางนะพูดขึ้นมาว่าแล้วมีพวกอุปกรณ์วิเศษแลกเปลี่ยนด้วยหรือเปล่าล่ะ มีสิครับแน่นอนว่าของพวกนี้น่ะมันต้องมีอยู่แล้วและที่สำคัญอุปกรณ์พวกนี้น่ะมันเป็นอุปกรณ์ชั้นสูงด้วยที่พวกมหาเศรษฐีเข้ามาประมูลกัน และณตอนนี้พวกเขาก็ได้เข้ามาในงานกันแล้วฉันฟางเขาได้คิดในใจว่า นี่มันอะไรกันเนี่ยโลกมนุษย์ในยุคนี้ต้องการแต่เงินทองและบารมีกันหรือไงกัน และหลังจากนั้นมีหนุ่มผมม่วงเขาได้พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยโชทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ คุณโชเขาได้พูดขึ้นมาว่า นายจะพูดอะไรก็ให้เกียรติคุณเฉินฟางด้วย และนะตอนนี้หนุ่มผมม่วงเขาได้เดินมาหาเฉินฟางพร้อมพูดขึ้นมาว่า นี่ได้ข่าวว่านายน่ะมาจากเขตสู้โจอย่างนั้นเหรอ นายรู้จักอาจารย์โกเว่ยหรือเปล่า เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า ปรมาจารย์โกเว่ยเหรอครับ ผมก็รู้จักนะ แต่เจอเขาไม่ได้บ่อยมากนัก และหลังจากนั้นหนุ่มผมม่วงเขาได้พูดขึ้นมาว่า ได้ข่าวว่ามีคนที่ชื่อปรมาจารย์เฉินอยู่ที่นั่นด้วยสินะ มันกระจอกสิ้นดีเลย ผมไม่เชื่อหรอกว่าเด็กอายุน้อยแบบนั้นจะมีพลังมหาศาลขนาดนั้นได้ มันเป็นเรื่องเลวไหลสิ้นดี ฉันฟังได้คิดในใจว่า คนที่แกกำลังด่าอยู่นั่นน่ะ ก็คือข้าที่ยืนอยู่ตรงหน้าแกนั่นแหละ และหลังจากนั้นพวกเทพโอสถเขาได้มาถึงในงานแล้ว คนนี้น่ะเขาชื่อว่าลี่ยี่ เขามาจากตระกูลเที่ยงซี่ เขาน่ะแข็งแกร่งมาก ไม่ว่าโรคภัยไข้เจ็บแค่ไหน เขาก็สามารถรักษาได้ ส่วนสาวน้อยคนนั้นน่ะ เขาเป็นคนที่สวยมาก แล้วเขามาจากหมู่บ้านโอสถ จากในป่าน่ะ เขาเป็นคนที่ลึกลับมาก มีน้อยมากที่จะเห็นเขาแบบจริงๆจังๆ งานนี้น่ะ เป็นงานที่สำคัญมาก แสดงว่าเขาคงอยากมางานนี้ด้วย และหลังจากนั้นหนุ่มสุดหล่อเขาได้พูดขึ้นมาว่า สวัสดีนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านโอสถของเรา พวกเรายินดีต้อนรับทุกคนจากใจจริง และหลังจากนั้นมีหนุ่มธุรกิจคนหนึ่งเขาได้พูดขึ้นมาว่า นายน้อยครับ ผมได้รับบาดเจ็บมาได้โปรดช่วยผมด้วย และที่สำคัญผมมีหยกมังกรให้คุณสกัดนิดหน่อย ฉันฟังได้คิดในใจว่า ถ้างานยิ่งใหญ่ขนาดนี้ พวกเหล่าเทพมารวมกันในงานขนาดนี้ ฉันคงอยู่เฉยไม่ได้แล้วสินะ และหลังจากนั้นพ่อหนุ่มผมม่วงเขาได้พูดขึ้นมาว่า นี่คุณเฉิน ได้ข่าวว่าคุณมียาพิเศษด้วยอย่างนั้นเหรอ ผมขอดูหน่อยได้ไหม ฉันฟังได้พูดขึ้นมาว่า มันเป็นยาเพิ่มพลังกาย วิชากำลังภายใน ผมมียาแบบนี้อยู่มากมาย และหลังจากนั้นมีคนมามุงหาฉันฟังเยอะแยะเลย มีคนหนึ่งที่เป็นกลุ่มของโอสถเทพเขาได้พูดขึ้นมาว่า นี่พ่อหนุ่ม ฉันขอดูหน่อยได้ไหมว่ายาของนายเป็นยังไงบ้าง ฉันฟังนะพูดขึ้นมาว่า ได้สิ ถ้าคุณอยากจะดูคุณก็ดูเลย และหลังจากนั้นตระกูลของโอสถเทพเขาได้ชิมยาของเฉินฟาง เขาได้รับรู้พลังวิเศษจากยาตัวนี้ พร้อมพูดขึ้นมาว่า มันเป็นยาพิเศษมากเลยนะ มันสามารถเพิ่มพละกำลังระดับสูงได้ นี่คุณมียาขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ ฉันว่าคงต้องใช้เวลามากมายถึงจะบ่มเพาะยาแบบนี้ได้ และหลังจากนั้นมีนักธุรกิจแม้แต่ปรมาจารย์ก็ได้พูดขึ้นมาว่า นี่ยาของคุณเม็ดละเท่าไหร่ เม็ดละกี่แสน พวกเรายอมประมูล และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ต่อรองราคากันอย่างดุเดือด ฉันฟังได้พูดขึ้นมาว่า ยานี่นะมันช่วยเพิ่มพลังได้มาก ช่วยเพิ่มพลังกายและพลังเวทมนต์ แต่ถ้าจะเห็นผลจริงๆแล้วก็ มันต้องเห็นผลกับพวกที่ฝึกวิทยายุทธมาด้วย และหลังจากนั้นมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งเขาได้พูดขึ้นมาว่า ผมให้เม็ดละหนึ่งล้าน คุณจะขายหรือเปล่าล่ะ หลังจากนั้นทุกคนต่างตกใจ โอ้โห ถ้าเขาประมูลสูงขนาดนี้พวกเราไม่ไหวแน่ คนคนนั้นน่ะเขามีชื่อเสียงเรื่องศิลปะการต่อสู้มาก พวกเราคงไม่มีเงินขนาดนั้นหรอก และหลังจากนั้นเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า คุณให้ผมตั้งล้านหนึ่งเลยเหรอ ผมไม่ต้องการเงิน แต่ผมต้องการโสมพันปี หรือของอย่างอื่นที่มีมูลค่าเท่ากัน คุณมีอะไรอยากจะแลกเปลี่ยนหรือเปล่าล่ะ หลังจากนั้นพ่อหนุ่มคนหนึ่งเขาได้พูดขึ้นมาว่า ผมไม่สามารถให้สิ่งนี้กับคุณได้ และหลังจากนั้นเทพโอสถเขาได้พูดขึ้นมาว่า ยาพันปีที่คุณพูดถึงน่ะ เป็นของมรดกจากพวกเราเลยนะ คุณอยากจะได้มันอย่างนั้นเหรอ พวกเราให้คุณได้นะ แต่คุณต้องยอมสอนวิธีการสร้างยานี่ และหลังจากนั้นเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า ยานี่ผมไม่สามารถให้ใครได้ เพราะผมได้ขายสูตรให้คนอื่นไปแล้ว เทพโอสถเขาได้พูดขึ้นมาว่า น่าเสียดายจริงๆเลยนะครับ และหลังจากนั้นเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า นี่ ผมขอซื้อยาคุณได้หรือเปล่าล่ะ ยาโสมพันปีน่ะ มันเป็นสิ่งที่ผมต้องการ และหลังจากนั้นเทพโอสถเขาได้หัวเราะ พร้อมพูดขึ้นมาว่า สมุนไพรพันปีของผมน่ะ มันสืบทอดตระกูลของผมแต่เพียงเท่านั้น คนอื่นน่ะไม่มีสิทธิ์แตะต้อง คุณจะจ่ายเงินให้ผมเท่าไหร่ล่ะ คุณก็ไม่สามารถตอบผมได้อยู่ดี คุณเฉินฟาง และหลังจากนั้นเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า ถึงผมน่ะจะไม่มีสูตรปรุงยาให้คุณ แต่ผมก็มียาชิ้นหนึ่งที่อยากให้คุณดู หลังจากนั้นเฉินฟางก็ได้สร้างยาของเขา ทุกคนต่างตกตะลึง นี่มันยาอะไรกัน ทำไมมันวิเศษขนาดนี้ มันมีกลิ่นอายของพลังศักดิ์สิทธิ์อยู่ เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า ยานี่นะมันสามารถทำให้คนธรรมดาแข็งแกร่งขึ้นได้ ช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ และที่สำคัญสามารถยืดอายุได้อีกด้วยนะ มันเป็นยาที่แข็งแกร่งมากเลย สำหรับผมแล้วยาตัวนี้มันไม่มีความจำเป็นในชีวิตผมแม้แต่อย่างใด แต่สำหรับพวกคุณ ผมว่าพวกคุณคงจะต้องการเป็นแน่แท้ และหลังจากนั้นเทพโอสถเขาได้หยิบยาของเฉินฟาง เทพโอสถเขาได้ตกใจอย่างมากพร้อมพูดขึ้นมาว่า นี่มันยาอะไรกันเทพโอสถก็ได้กินยาของเฉินฟาง พร้อมกับตกตะลึง นี่มันยาระดับสูง ระดับสูงจริงๆ และหลังจากนั้นมีสาวน้อยคนหนึ่งที่ใส่ผ้าโพกหัว เขาได้พูดขึ้นมาว่า นี่คุณเฉินฟางคะ ยาของคุณเป็นยาที่ดีมากเลย มันจะเป็นอะไรไหมถ้าคุณจะขายให้สำนักเรา หลังจากนั้นเทพโอสถเขาได้พูดขึ้นมาว่า นี่เธอพูดอะไรออกมา พวกเรามาก่อนนะ เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า พวกคุณน่ะไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันผมสามารถให้สูตรนี้กับทุกคนได้ แต่ที่สำคัญทุกคนควรจะรู้ไว้ ว่าการที่จะสกัดยาตัวนี้น่ะ มันต้องผ่านผมแต่เพียงเท่านั้น ณ ตอนนี้ทุกคนต่างตกใจ ต้องผ่านคุณแค่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ งั้นก็หมายความว่าไม่มีใครสามารถสกัดยาตัวนี้ได้อย่างนั้นเหรอ หลังจากนั้นเฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า ใช่แล้วเทพโอสถเขาได้ทำความเคารพเฉินฟางพร้อมพูดขึ้นมาว่า ตระกูลของเรายินดีที่จะแลกเปลี่ยนศพพันปีกับคุณ เฉินฟางได้พูดขึ้นมาว่า ถือว่าเป็นข้อเสนอที่ไม่เลวเลย หลังจากนั้นเทพโอสถเขาได้พูดขึ้นมาว่าคุณเฉินผมมีข้อเสนอที่ดีที่สุดอยากให้คุณรับชม ผมมีข้อเสนอที่คุณไม่สามารถปฏิเสธได้ ผมอยากให้คุณเข้าร่วมตระกูลของเราเป็นตระกูลเดียวกับเราและที่สำคัญคุณสามารถรับส่วนแบ่งจากตระกูลของเราได้ด้วยตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณอยากได้หรือเปล่าล่ะ และหลังจากนั้นทุกคนต่างตกใจ นี่มัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างนั้นเหรอนี่มันเป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดตั้งแต่ฉันรู้จักเทพโอสถมาเทพโอสถก็ได้พูดขึ้นมาว่าถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยใช่ไหมคุณเฉินฟางเฉินฟางเขาพูดขึ้นมาว่าผมไม่ได้อยากเข้าตระกูลของคุณผมอยากได้แค่โสมพันปีแต่เพียงเท่านั้นหลังจากนั้นเทพโอสถเขาได้แสยะยิ้มออกมาพร้อมพูดขึ้นมาว่า คุณ ใจกล้าไม่เบาเลยนะคุณเฉินฟางทุกคนต่างตกใจนี่คุณเฉินฟางกล้าปฏิเสธเทพโอสถอย่างนั้นหรือ หลังจากนั้นเทพโอสถเขาได้พูดขึ้นมาว่าถือว่าเป็นข้อเสนอที่น่าเสียดายสำหรับคุณจริงๆแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณเกิดเปลี่ยนใจแล้วก็คุณเฉินฟางคุณก็สามารถติดต่อผมมาได้ทุกเมื่อหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินจากไปเฉินฟางได้คิดในใจว่า ต่อให้พวกมันเดินจากฉันไปพวกมันก็ไม่สามารถลอดเนื้อมือของฉันไปได้หรอกฉันต้องหาให้ได้ว่าโสมพันปีอยู่ที่ไหนและหลังจากนั้นเฉินฟางได้คิดในใจว่าฉันได้ใช้พลังติดตามไว้แล้วต่อให้แกไปอยู่ที่ไหนพวกแกก็ไม่สามารถลอดเนื้อมือของฉันไปได้หรอก